บังโดนแซะหนึ่งที แซะสองทีไบเลี้ยงหนีไปเลี้ยงหนีไปริมเส้นไปยังบังอยู่ไปเสียบอลหวดแม่งเลยนะรอที่อะไร โอ้โหแล้วไปเหลืองเลยครับ ฟรีคิกครับ เจ้าโอ๊ตครับดัดฟลาย ใช่ไหม โอ๊ตมงมา ไม่เข้าครับโอ้โห จ่อครับ
แดงมาโยพี่โกสามช่า
ลูกนี้ยังไงฮะ
แดงมาโยพี่โกสามช่า
หาจากไปที่ ไบรท์ฮะไบรท์หยอด ขึ้นมา จ่ายติดยังไง ยิงทันทีโอ้โหเซฟครับ แม่
แมนฮาโดโกสามชา
เอาละ คู่ต่อไปก็เปลี่ยนชุดเตรียมได้เลยนะครับ
ท่ามกลางเงาดำและความมืดมิดมีแต่แสงแห่งการสืบสวนที่จะเผยความจริง เวทีในครั้งนี้คือเมืองคุมาโมโตะอาโซะดินแดนแห่งไฟกับภารกิจข้อมูลลับผู้มองเห็นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ชื่อก็คือสุดยอด
ใช่นำมั้งผม ฮะ บอลใช่นำมั้ง
จะนั่งเอายังไง แม่พี่อู๋ด่ายิบหายเลย พี่บอลเล่น ใจเย็นน้องน้องขอให้แล้วใจเย็น
เอ้า
ได้ครับ
มึงก็เอาเวลากูไปเตะเลยอ่ะ นั่นมีแก้วไง
น่าเบื่อที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวรอบ16แล้วนี่
ได้ถามอาจารย์ นี่แหละประเด็นอยากเอาเพื่อนโอไปด้วย เนี่ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ย ไปแมตช์เดียวกูแพ้เลย
วาย
น้ำอย่างเหี้ย
ชนะก็จบเรื่องแล้วไอ้คิวๆมันเข้ารอบสัตว์
แม่งขนมาเบิ่มเลย
แพ้กูแมตช์แรก 7-1
ก็นั่นแหละแม่งขนมาเบิ่มเลย แม่
ไอ้โอได้ แพ้อะไร
งขน 3-2แม่งขนมาเบิ่มเลย
ใครมา
โอ้ไอผมยงผมยาวที่แบบพวกเข้ามาหมดอะ
ก็ขนมาให้เลย
เออ
แมตช์แรกเจอกูหมดไป 7-1 อ่ะ กูนาบอกตัวนะ
อ้ำเดี๋ยว ไอ้เหี้ยแม่งขนมา8-9 ตัวแม่งเอากูอยู่เลย แล้วครึ่งแรกกูได้อยู่ฝั่งเละด้วยไงพุ่งไม่ได้เลยน้ำท่วมรองเท้าอ่ะ
เดอะมิชชั่นยังคงนำอยู่ 3-0นะ
ดีแต่เพชรแรกรองเท้าเอามาแล้ว
ไม่ไปด้วยเหรอ
เดอะมิชชั่นหมาที่7แล้วหมาทางขวาหมายเลข6จับเข้าสายแทงไว้วันนี้แล้ว
เอารองเท้าเพชรไป
ทำลานออกไปเองฮะลูกตั้งเตะ
ดีแล้วรองเท้าเพชรแรกไว้ ไม่งั้นเอาคู่นั้นพังอ่ะ ถุงมือเน่าเลย
เดอะมิชชั่น ยกมาจังหวะนี้แล้ว สนามที่2นะฮะ น่าจะเหลือ ไม่มากนะเวลา สนามที่2นะเป็นบางลำเจียกกับชัยมงคลนะฮะมาพร้อมแล้วเปลี่ยนชุดเลยฮะ เปิดมาทางขวาเพย์บอยยกมาโดนมงกลับไปได้อย่างได้ที่เพย์บอยหนุนมาลูกนี้แรงนะออกหลังไปเองครับ <laughs> มาที่ เดอะมิชชั่นแทงมาสวยวันนี้ได้ยิงตามน้ำเรียบร้อยฮะ หนีห่าง4-0แล้ว สนามที่สอง ขาดเกม แล้วได้ฟาวล์ ดูเพื่อนนะ เกม HM ขาดเจ้าบอมนี่เกมดีขึ้นมาทันตาแล้ว <laughs> ได้ดีไหม เป็นฟรีคิก HM สนามที่หนึ่งดูเพื่อนนะ มี HM ยิงตามน้ำแล้วระวังกันด้วยฮะเคี้ยวมา แล้ว จังหวะสุดท้ายโดน HM ออกฮะเป็นลูกทุ่มของทางด้านสายสุรา
มดไหวเหรอวะ
ทุ่มมาเปิดมาด้านซ้ายจับแล้วมันยาวออกข้างไปเอง
มดมันเล่นไหวเหรอวะ
เรื่องน้ำนะของแต่ละทีมนะขออนุญาตนะไปซื้อสดได้เลยนะฮะ เพราะวันนี้ทีมค่อนข้างเยอะนะถ้าสั่งเดี๋ยวมันจะงงๆนะ เพราะฉะนั้นไปซื้อสดได้เลยนะครับ เปลี่ยนตัวกันฮะ HM ยิงไก่ให้วันนี้แล้วมงไม่โดนนะ เตะแบ็คเข้าเลยได้นะฮะดูกันดีๆนะ เปิดมาสายจุฬาทางขวา มาที่ยกมาจังหวะนี้แล้วหันนะระวังกันด้วยฮะ กรรมการมองว่ายกเท้าสูงอะ HM ยาวๆหูเปิดไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเล่นได้ฮะ สายตุลาเล่นสั้นมาที่18เปิดมาตรงกลางจะพลิกด้านหลังไม่ฟาวนะ ยกมาจังหวะนี้แล้ว แรงนะเข้ามือสาวตู มาที่โอ๊ตแล้วฟาวยกเท้าสูงฮะ แต่สั้นมาสายสุรา มาเองด้านซ้ายแทงมาติดอยู่ที่ HM
ว่าไงพี่
หมายเลข5เปิดมาไม่มีใครฮะ
ฮะ อ๋อ โอเค
อยู่ที่สายสุรา
สนามเลยพี่
เปิดมา
โอ้ตายแล้ว
ไบ อยู่ที่ 18หมายจานม
เซ็ง จบแล้ว
ดมาที่จานไบฮะ
เออโอเคครับ
แทงมาเอ้าจับบอลไม่ดีแล้วโดนตัดมาได้ ยิงลูกนี้หูยได้รู้เลยไงฮะทัดบอลนะได้ลูก corner ฮะ มาสนามที่หนึ่ง Playboy ตีกันแตกแล้วฮะ Playboy วนอยู่แล้ว ขวา เข้าด้านหลังฮะ แล้วยิงเร็วลูกนี้ ออกหลังไปฮะ เพย์บอยยกมาพี่ขุน เพย์บอยเทแตกได้เลย สนามที่สองฮะ สนามที่สองเวลาแข่งขันนะจับไม้จับมือขอโทษขอโพยนะ สนามที่สองชัยมงคลนะจะเจอกับบางลำเจียงฮะ ทีมไปซื้อน้ำมาเลยนะ ฮะ มีป่ะ เนี่ย
เข้ามาเลยครับทางด้านนักรบสีน้ำเงินครับหรือว่า สุรศักดิ์มนตรีฮะเชิญเลยครับ รองแชมป์บอลเจ็ดสีฮะ
มาสนามที่2ฮะบางเจียกับชัยมงคลนะ HM นะฮะ ฮัลโหล HM นะฮะ 1,850นะ HM 1,800 1,900ครับบอส HM
มีค้างอยู่
1,900ใช่
ค้างไว้นานแล้วบอกว่ารอหลวงพ่อสึก
ใช่
ฮัลโหลครับ ครับผมพี่ ก็มันเขาไม่ให้เฝ้าพี่ผมกลับมาทำงานแล้ว เขาไม่ให้เฝ้าอ่ะเขาเอาเข้าห้องคลอดไง เอาเข้าห้องคลอดเขาไม่เอาให้เขาไม่ให้โทรศัพท์ไม่ให้อะไรติดต่อไว้เลย คือเขาจะโทรหาผมไงพยาบาลอ่ะ ก็คือทิ้งความดันสูง
อ่ะ
อ่า
เอออ๋อแย่
ไม่ก็อยู่กับหลายคนอยู่กับนั่นน่ะอยู่กับมันเป็นห้อง